สวัสดีค่ะ ก้อยณัฐพัฒน์ชัยประกรณ์วงศ์ค่ะ วันนี้นะคะก้อยจะมีเมนูมาแนะนำนะคะ หลายๆท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นก้อยในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ เห็นก้อยเป็นคลิปแรกนะคะ ก้อยจะมาจูงมือทุกท่านนะคะ เข้าครัวไปกับก้อยค่ะ เนื่องจากว่ามีผู้ป่วยนะคะโรคไตหรือว่าญาติผู้ป่วยหลายๆท่านเลยนะคะ มาสอบถามก้อยค่ะว่าเอ๊ะเราจะทำเมนูอาหารอะไรให้ผู้ป่วยทานได้บ้างนะคะ เนื่องจากว่าโรคไตเนี่ยเป็นโรคที่จะต้องมีการควบคุมสารอาหารหลายๆตัวนะคะ ให้อยู่ในปริมาณที่ไม่เกินนะคะ เพื่อที่ให้ตัวไตเนี่ยไม่ต้องทำงานหนักมากนะคะ ดังนั้นค่ะเมนูวันนี้ที่ก็จะมานำเสนอนะคะ อาจจะไม่เคยเห็นในหลายๆตำรับนะคะ เนื่องจากว่าเป็นเมนูที่บางท่านคิดไม่ถึงเลยด้วยซ้ำนะคะ เพราะว่าถ้าบอกว่าจะทำเมนูแกง ทุกท่านอาจจะคิดถึงแค่แกงจืดใช่ไหมคะ ถ้าจะทำให้ผู้ป่วยโรคไตกิน แต่ว่าวันนี้ค่ะ เมนูแกงที่ก้อยเอามาเสนอเนี่ยเป็นเมนูแกงส้มนะคะ แล้วก็เป็นแกงส้มปลากระพงแล้วใส่ผักรวมด้วยนะคะ ว้าว เป็นเมนูที่แบบว่าทุกท่านอาจจะงงว่าเฮ้ยแกงส้มกินได้ไง แล้วเครื่องแกงส้มล่ะจะมีปัญหากับคนโรคไตหรือเปล่านะคะ วันนี้ก็จะมาเผยเคล็ดลับค่ะว่าเราจะทำยังไงให้ผู้ป่วยโรคไตสามารถกินแกงส้มของเราได้นะคะ ซึ่งวัตถุดิบที่เราจะใช้เนี่ยเป็นวัตถุดิบปกติที่หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปหรือตามตลาดได้เลยนะคะ แล้วก็เป็นเหมือนกับตำรับจริงๆของแกงส้มผักรวมเลยนะคะ อย่างแรกเลยค่ะที่จะพูดถึงกันวันนี้นะคะสำคัญมากในเมนูแกงส้มก็คือพริกแกงส้มนะคะ พริกแกงส้มเนี่ยจะมีวิธีเอามาใช้ได้2วิธีนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าท่านไหนสะดวกแบบไหนนะคะ เพราะว่าบางคนทำกับข้าวเก่ง สามารถตำพริกแกงได้เองนะคะ ก็สามารถใช้วิธีแบบเอาสูตรพริกแกงของทุกท่านเนี่ยที่เป็นสูตรปกติอะค่ะ มาใช้ตำได้เลย แต่ว่าขอว่าให้ใส่ตัวของกะปิเนี่ยลดลง ให้เหลือสักแค่1ใน3แล้วก็เกลือก็ต้องใส่ลดลงค่ะ เหลือแค่1ใน3ก็พอนะคะ แล้วเวลาใช้ก็คือใช้ปริมาณตามที่ก้อยแนะนำด้วยนะคะ มันจะได้ไม่ต้องกังวลว่าเอ้ยโซเดียมจะเกินหรือเปล่านะคะ แต่สำหรับก้อยค่ะ ไม่ใช่สายตำน้ำพริกแน่นอนค่ะ เราก็เลยจะใช้เป็นพริกแกงที่เราหาซื้อสำเร็จนะคะ ในตลาดทั่วไปนะคะ หรือว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยในซูเปอร์มาร์เก็ตหลายๆซูเปอร์มาร์เก็ตก็มีขายพริกแกงที่เขาตำมาเป็นถุงๆแล้วนะคะ อันนี้เนี่ยเรามีการคำนวณแล้วว่าถ้าจะเราใส่ในปริมาณที่กำหนดเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลเรื่องของโซเดียมที่อาจจะเกินนะคะ ก็ใช้เป็นพริกแกงตลาดได้เลยนะคะ ส่วนถัดมานะคะเป็นส่วนของโปรตีนในมื้อวันนี้นะคะก็จะใช้เป็นเนื้อปลานะคะหลายๆท่านอาจจะคิดว่าเอ้ยจริงๆแล้วเนี่ยคนไข้โรคไตเราจะแนะนำให้กินไข่ขาวนะคะมันไม่จำเป็นเสมอไปนะคะเรากินเนื้อสัตว์อะไรก็ได้นะคะเนื้อปลาก็เป็นเนื้อสัตว์ที่คุณภาพดีนะคะเพียงแต่ว่าหลายๆบ้านอาจจะคิดว่ามีราคาแพงนะคะก็ยังไงลองสับเปลี่ยนค่ะให้มันหลากหลายขึ้นเพื่อที่ผู้ป่วยจะได้ไม่ต้องรู้สึกเบื่อนะคะเห็นแต่ไข่ขาวทุกวันมันก็คงไม่ กินได้ไม่ต่อเนื่องนะคะก็เปลี่ยนบ้างนะคะอันนี้เป็นเนื้อปลาชิ้นเลยนะคะเราใช้ประมาณแบบนี้มาเลยนะคะ ส่วนถัดมาคือผักที่เราจะใช้ในเมนูค่ะผักตัวแรกคือผักกาดขาวอันนี้ทุกท่านรู้อยู่แล้วว่าผักกาดขาวกินได้นะคะผู้ป่วยโรคไตเนี่ยสามารถทานได้เลยโดยที่ถ้าชอบผักเยอะก็ใส่เยอะได้ไม่มีปัญหาเลยนะคะสำหรับตัวผักกาดขาวถัดมาค่ะคือส่วนประกอบที่ยังจำเป็นอยู่นะคะในเรื่องของตัวแกงส้มนะคะก็คือ ตัวหัวไชเท้านะคะ หัวไชเท้าเนี่ย เราจะใช้เป็นหัวไชเท้าปกติได้เลยนะคะแล้วก็ตัวนี้ไม่ต้องกังวลเรื่องของโพแทสเซียมนะคะก็สามารถเพิ่มปริมาณได้ตามที่เราต้องการนะคะถัดมาอีกตัวหนึ่งที่สำคัญในแกงส้มผักรวมคือถั่วฝักยาวค่ะ ถั่วฝักยาวเนี่ยน่าสนใจนะคะเนื่องจากว่าถั่วฝักยาวเนี่ยจริงๆแล้วเป็นผักที่มีโพแทสเซียมสูงนะคะหลายๆท่านอาจจะงงว่าเอ้ยแล้วทำไมใช้ผักที่มีโพแทสเซียมได้ล่ะอันนี้นะคะเราใช้เพื่อให้มันครบในเมนูนะคะเพราะว่าในแกงส้มผักรวมเนี่ยเราต้องมีถั่วฝักยาวเป็นส่วนประกอบแต่ว่าเราจะใช้ยังไงให้ปลอดภัยก็คือวิธีการนะคะเนื่องจากว่าตัวผักสีเขียวนะคะไม่ว่าจะเป็นถั่วฝักยาวหรือเป็นกวางตุ้งเนี่ยมันจะมีโพแทสเซียมใช่ไหมคะวิธีการเราก็คือเอาตัวผักพวกนี้ค่ะมาต้มให้สุกแล้วเทน้ำทิ้งนะคะเพื่อเป็นการลดโพแทสเซียมลงนะคะแต่ไม่ได้หมายความว่าต้มแล้วมันจะหมดไปนะคะอันเนี้ยเวลาใช้จริงๆอะค่ะเราก็ใส่เพื่อแค่ให้มันครบนะคะอาจจะมีการ ลดโพแทสเซียมลงได้แต่ว่ายังไงก็ต้องจำกัดปริมาณอยู่ดีนะคะ อันถัดมาก็คือกวางตุ้งค่ะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งส่วนประกอบที่บอกว่ามันจำเป็นอยู่ในเมนูนะคะก็ใช้วิธีเดียวกันกับถั่วฝักยาวตะกี้เลยค่ะก็ไปต้มเพื่อลดโพแทสเซียมลงนะคะ เครื่องปรุงของเราในวันนี้จะมี นี่ค่ะเป็นน้ำมะขามเปียกนะคะน้ำมะขามเปียกเนี่ย จริงๆแล้วตัวมะขามอะค่ะตัวมะขามเปียกก็มีโพแทสเซียมเหมือนกันนะคะแต่เวลาเราใช้ปรุงสำหรับ ตัว แกงส้ม1ถ้วยเนี่ยเราไม่ได้ใช้ปริมาณเยอะนะคะไม่ได้กินเป็นมะขามสดหรือว่าเป็นมะขามแบบมะขามหวานที่เรากินกันเป็นแบบหลายฝักนะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยเราใช้แค่ปริมาณประมาณแค่1ช้อนโต๊ะเท่านั้นหรือว่าอาจจะน้อยกว่านั้นขึ้นอยู่กับรสชาติที่แต่ละคนชอบนะคะแต่ยังไงเนี่ยมันไม่เกิน1ช้อนโต๊ะอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลไปค่ะใส่ได้นะคะเพื่อที่เราจะใช้ให้มันตำรับมันเหมือน ตัวแกงส้มจริงๆนะคะ ถัดมาก็เป็นนี่ค่ะน้ำตาลปี๊บนะคะ ก็ใส่แค่ปลายช้อนนะคะ เพื่อแต่งรสชาตินะคะ แล้วก็เครื่องปรุงที่สำคัญของเราที่ให้รสชาติเค็มให้มันกลมกล่อมก็คือตัวน้ำปลานะคะ น้ำปลาเนี่ยมีโซเดียมสูงใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเวลาการปรุงจริงๆเนี่ยเราก็อาจจะต้องมีจำกัดปริมาณเพื่อที่ให้มันอยู่ในปริมาณ 2,000 มิลลิกรัมต่อวันที่เขากำหนดในผู้ป่วยนะคะ ซึ่ง 2,000 มิลลิกรัมเนี่ยจริงๆในอาหารที่เป็นวัตถุดิบอะค่ะ มันมีตัวโซเดียมอยู่แล้วประมาณ 500 คิดง่ายๆนะคะ เพราะฉะนั้นใน 3 มื้อที่เหลือเราต้องแบ่งนะคะ เพื่อที่ให้ปริมาณโซเดียมไม่เกิน ก็จะแบ่งได้อยู่ที่ประมาณ 1 ช้อนชาครึ่งนะคะ ของเครื่องปรุงที่ให้รสเค็ม เพราะฉะนั้นในเมนูเนี้ยมีเครื่องปรุงเดียวเท่านั้นที่ให้รสเค็มก็ใส่แค่ช้อนชาครึ่งได้นะคะ ไม่มีปัญหาเลย เรามาเริ่ม step แรกนะคะ ในการปรุงกันนะคะ อย่างแรกเลย หลายๆคนก็คงทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ ว่าถ้าสมมุติว่าเราจะทำตัวของแกงใดๆก็ตามนะคะ ในเมนูของคนไทยเนี่ยก็จะต้องมีการผัดเครื่องแกงกันก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ตัวเครื่องแกงที่เราจะใช้อะค่ะ เราใช้แค่ 1 ช้อนชานะคะ จริงๆประมาณ 1 ช้อนชานะคะ ก็ผัดลงไป ในหม้อก่อนนะคะ หม้อที่เราจะใช้นี่แหละค่ะ เพื่อให้มีกลิ่นหอมนะคะ แต่หรือถ้าบางคนอาจจะแบบ ไม่สะดวกจะผัดก่อนก็แล้วแต่นะคะ อันนี้เป็นวิธีการทำของแต่ละคนนะคะ แต่ว่าผัดแล้วเนี่ยมันจะให้รสให้ตัวกลิ่นที่หอมกว่านะคะ ค่ะ หลังจากพริกแกงของเรานะคะ ส่งกลิ่นหอมเรียบร้อยแล้วนะคะ เริ่มสุกดีนะคะ เราก็จะตัก น้ำใส่นะคะ เดี๋ยวพอหลังจากเราเติมน้ำไปแล้วนะคะ เราจะตั้งไฟนะคะ จนเดือดนะคะ แล้วเราจะเริ่มใส่ผักที่มันสุกยากก่อนนะคะ ในที่นี้ก็คือตัวของหัวไชเท้านะคะ กับตัวของ ถั่วฝักยาวนะคะ แต่จริงๆถั่วฝักยาวเราต้มมาแล้วส่วนหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวยังไงอาจจะต้องใส่หัวไชเท้าลงไปก่อนนะคะ ค่ะ เราจะเริ่มจากหัวไชเท้านะคะ เพราะว่าเป็นผักที่สุกยากที่สุดในบรรดาผักที่เรามีอยู่ในเมนูนะคะ จากนั้นตามด้วยถั่วฝักยาวค่ะ ตั้งไฟไปเรื่อยๆนะคะ รอจนกว่าจะเริ่มนิ่มเริ่มสุกนะคะ เราก็จะใส่ตัวถัดไป ค่ะ ก็ตั้งไฟจนเดือดนะคะ สัก ประมาณ 3-5 นาทีนะคะ เพื่อที่ให้ตัวหัวไชเท้าของเราสุกดีด้วยนะคะ ก็หลังจากที่ไฟเดือดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะเริ่มใส่ปลาของเรานะคะ อันนี้เราใช้เป็นเนื้อปลากระพงนะคะ ชิ้นนะคะ เป็นชิ้นแล้วนะคะ น้ำจะต้องเดือดนะคะ ไม่อย่างนั้นปลาจะมีกลิ่นคาวนะคะ ก็ ใส่แล้วเคล็ดลับก็คืออย่าคนนะคะ เพราะว่าถ้าคนแล้วเดี๋ยวเนื้อปลาจะแตกเป็นชิ้นนะคะ นี่โอเคเรียบร้อยนะคะ เราจะรอให้ปลาสุกดีนะคะ หลังจากปลาของเราเริ่มสุกดีแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาปรุงรสกันแล้วนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ เราจะใส่ตัวของ มะขามเปียกที่เราเตรียมไว้นะคะ อันนี้ก็ใส่ประมาณอยู่ที่ประมาณ ถ้าสมมุติเรากินถ้วยเดียวนะคะ ก็ประมาณแค่2ช้อนชาก็ได้ค่ะ แล้วก็ตามด้วยนี่เลยค่ะ น้ำตาลปี๊บนะคะ เป็นแค่ปลายช้อนนะคะ นิดเดียว ประมาณนี้นะคะ ถัดมาค่ะ ก็จะใส่เป็นตัวน้ำปลาอย่างที่เราบอกไว้ตอนต้นนะคะ ว่าเครื่องปรุงชนิดเดียวที่ให้โซเดียมของเรานะคะ ก็คือน้ำปลา เพราะวันนี้เราก็จะใส่ได้ประมาณ1ช้อนนะคะ หักจากพริกแกงด้วยนะคะ อย่าลืม ถ้าสมมุติว่ารสชาตินะคะยังขาดรสตัวเปรี้ยวหรือว่าขาดเรื่องของความหวานไปนะคะ ก็อาจจะใส่เพิ่มเติมได้เล็กน้อยนะคะ แต่ว่าตัวน้ำปลาเพิ่มไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าเราคำนวณมาเรียบร้อยแล้วว่าโซเดียมของเราต้องไม่เกินนะคะ แล้วก็เราจะเริ่มใส่ผักที่เหลือของเรานะคะ ก็คือตัวผักกาดขาวนะคะ แล้วก็กวางตุ้งค่ะ ผักอีกชนิดหนึ่งของเรานะคะ กวางตุ้งของเราสุกแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็ ใช้เวลาไม่นานค่ะ ตั้งไฟอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้ผักที่เหลือที่เราเพิ่งใส่ไปนะคะ สุกดีก็สามารถจัดเสิร์ฟได้เลยนะคะ ได้แล้วจะได้แล้ว กลิ่นหอมมากเลยค่ะ กลิ่นหอมของน้ำมะขามเปียกนี่คือเลิศค่ะเลิศ โอเคเรียบร้อยนะคะตอนนี้ผักทั้งหมดรวมถึงเนื้อปลาของเราสุกเรียบร้อยแล้วปรุงรสก็ปรุงเรียบร้อยแล้วนะคะเราจัดเสิร์ฟได้เลยนะคะ สำหรับตัวน้ำแกงนะคะก็เราสามารถใส่ลงไปในถ้วยจัดเสิร์ฟได้ทั้งหมดแต่ว่าก็ยังแนะนำว่าสำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคไตเนี่ยยังไงเราก็จะต้องระวังเรื่องน้ำแกงอยู่ดีนะคะก็อาจจะต้องกินเฉพาะเนื้อก็จะช่วยลดโซเดียมที่อยู่ในแกงถึงแม้ว่าตัวแกงเราจะ ควบคุมปริมาณโซเดียมแล้วก็ตามแต่ว่าก็ยังอยากให้ได้ปริมาณโซเดียมที่ลดลงกว่านั้นก็คือกินน้ำแกงให้น้อยนะคะส่วนตัวผักเนี่ยเต็มที่ได้เลยนะคะ โอเคค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะตัวแกงส้มผักรวมใส่ปลากระพงของเรานะคะอันนี้ทานได้นะคะจริงๆหมดถ้วยก็ได้แต่ว่าก็ระวังนะคะถ้าไม่ซดน้ำได้ก็จะช่วยลดปริมาณโซเดียมที่ได้รับใน1วันได้เลยนะคะก็จะได้ ไปอาจจะไปบริหารกินโซเดียมตรงส่วนอื่นหรือว่ากินให้น้อยลงไปเลยจะได้เคยชินนะคะแล้วก็ไม่เสี่ยงกับเรื่องของทำให้ไตเสื่อมลงด้วยนะคะสำหรับเมนูวันนี้นะคะสามารถเอากลับไปประยุกต์ใช้ทำที่บ้านได้ง่ายๆเลยนะคะก็เดี๋ยวพบกันใหม่ EP หน้านะคะว่าก้อยจะเอาเมนูอะไรมาชวนทุกคนนะคะจูงมือเข้าครัวอีกนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะ นี่จะเป็นเรื่องของหนังสือแล้วนะคะมีเมื่อกี้เนี่ยในเรื่องของการดูแลผู้ป่วยด้วยสารอาหารเนี่ยค่ะในหนังสือเนี้ยเป็นหนังสือที่ก้อยเขียนเองนะคะก็จะมีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพอาหารนะคะในส่วนตรงนี้มันจะมีโบนัสพิเศษนะคะซึ่งทุกท่านอาจจะนำไปใช้กับคนใกล้ตัวหรือตัวท่านเองได้ก็คือจะเป็นเมนูอาหารนะคะ7วัน7วันเลยนะสัปดาห์หนึ่งของคนที่เป็นโรคเบาหวานนะคะความดัน หัวใจมะเร็งนะคะแล้วก็โรคอ้วนนะคะซึ่งเราเนี่ยสามารถเอาตรงนี้มาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.